ไปซะได้ก็ดี คนที่มีแต่คอยทำให้เสียน้ำตา เพราะว่าในไม่ช้าความรักที่ดีกว่า กำลังจะเข้ามาแล้ว จะไม่มีน้ำตาตลอดไป ไม่มีใครทำให้เธอเจ็บช้ำจบแล้วความผิดหวัง หลังจากนี้เป็นคนใหม่ ดวงชะตาชีวิตได้เปลี่ยนไป ความสดใสคืนมา นับจากนี้ไม่มีน้ำตาตลอดไป เพราะคนที่ใช่ ความรักที่ใช่ จะเข้ามา ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณกำลังจะเจอความรักที่ดีค่ะ คนรักที่ดี ความรักที่ดี คนที่ใช่ ความรักที่ใช่ กำลังจะเข้ามาสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณ คุณจะได้เจอคนคนนี้แน่นอน หากช่วงที่ผ่านมาผิดหวังมาเยอะ ไม่สมหวังหรือคุณอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์ที่แย่ๆความสัมพันธ์ที่ toxic มา ต้องบอกเลยว่าปล่อยเขาไปเถอะค่ะ โชคดี ไปซะได้ก็ดี เพราะดวงชะตาของคุณจะได้เจอคนที่ดีกว่านี้อ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อย ว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกบ้างเนาะ โอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ เร็ววันนี้คุณจะได้เจอคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณอย่างแท้จริง คนที่จะดูแล take care เอาใจใส่ แล้วก็ให้ความใส่ใจคุณอย่างเต็มที่ คนที่เขาจะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างหรือไม่ได้เห็นสิ่งอื่นสำคัญไปกว่าคุณ คนที่เขาจะเห็นคุณสำคัญที่สุดมาเป็นอันดับหนึ่ง คุณจะได้เจอคนคนนี้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นโชคดีของคุณแล้ว ที่อะไรที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิต เพราะหลังจากนี้คุณจะได้เจอความรักที่ดี ความรักที่ใช่ จะได้เจอคนที่ดี และจะได้เจอคนที่ใช่ ในเร็ววันนี้นั่นเอง เออ ใครรักคำนายอย่าลืมนาย แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ